ครับสวัสดีครับนี่เชใช่ไหมครับวันนี้นำสนามจะเช็คซ่อมตู้เย็น gE นะมีปัญหาเย็นน้อยนะครับ เดี๋ยวช่างขอถ่ายวิดีโอแล้วนะพี่
ได้ได้ไม่เป็นไร
GE นะครับ
เอาที่สะดวกเลยเอาตามสบาย
ตอนนี้วัดจับอุณหภูมิด้านในนะ 0.5 องศานะครับ ก็ถือว่าเย็นไม่มากนะครับ รุ่นนี้ใช้มา 25-30 ปี น่าจะเป็นรุ่นนี้นะ TFG 27 PF นะครับ ฟังเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับแล้วก็ลมร้อนออกมา ไม่เยอะนะน้อยนะครับ ต้องดูก่อน เสียงพัดลมหมุนอยู่นะ เดี๋ยวต้องแกะดูก่อนว่าตรงนี้ตันฝุ่นเยอะไหมนะครับ โอเคครับนี่ เคยเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์มาแล้วนะ
ใช่เคยเปลี่ยนฮะ
นานแล้วแหละ
ไม่แน่ใจว่า7-8
โอ้
ปีหรือเจ็ดประมาณนี้แหละ
ฝุ่นก็เยอะอยู่นะ ต้องวัดดูไอ้ตัวจากกระแสแอมป์ดูอีกทีนะครับ ตัวนี้ 1.18 แอมป์นะครับ ในบล็อกก็8 มิลนะครับ โอเคครับนี่จับกระแสดูนะครับ 1.23 นะครับ น้ำยาก็จะหลุดอยู่ที่0นะครับ เทนเนอร์ไม่ร้อนนะ ก็ร้อนอยู่ โอเค จะต้องถอดปลั๊กดูแรงดันน้ำยานะครับ จะต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะฝุ่นเกาะ ล้างเยอะอยู่ แต่ต้องดูน้ำยาย้อนกลับกันเท่าไหร่ ใส่ก็ 1.24 นะครับ เกจก็ใส่วัดกัน รุ่นนี้ก็มี thermistor เอ้ย thermo ด้วยนะ อยู่ข้างนอกนี่นะจับความร้อน ของมิเซอร์ก็เป็นขุนทรนะครับ AE 1390Y นะครับ น้ำยาก็ R3 CA ตอนนี้แรงดันกลับมาอยู่ที่ นี่นะครับ 10 อยู่นะครับ หาวิธีฉีดล้างน้ำกันมั้ง โอเคครับ ใช้น้ำ ปิดก่อนก็ได้ครับพี่ ต้องซับก่อน ต้องค่อยๆซับเอานะครับเลอะเยอะอยู่ฝุ่นมันเยอะต้องเอาออก เดี๋ยวค่อยๆฉีด ตอนนี้ร้อนอยู่ไม่เป็นไรครับต้องฉีดตอนร้อนนะเผื่อมันจะได้แห้งนะครับ ล้างฝุ่นออกเจ้าของจะตกใจ
โอ้โหใช่โอ้โหเห็นแล้วตกใจเลย
ฝุ่นเยอะนะครับด้านใน ตอนนี้ย้อนกลับมา 20 psi นะต้องรอแป๊บนึง ไม่มีอะไรโอเคครับ
เวลายังไม่มาดูเลย
อันนี้แกะด้านหน้านะครับ
ยังไม่ได้แกะเลย
จะต้องฉีดด้านหน้านี่เองนะครับเดี๋ยวดูก่อน
ได้เดี๋ยวผม
ต้องดูก่อนบางรุ่นมันมี timer ด้านล่างนะครับต้องดู ไม่มีนะตัวรุ่นนี้ ฉีดน้ำได้เลยนะครับ วางเลยพี่ มีน้ำก็มีปั๊มก็ใช้ปั๊มนะไม่มีก็นี่แหละสายยาง ที่ด้านหลังแล้วฮะคราวนี้ด้านหน้า ให้ลมผ่าน อย่างน้อยๆก็ช่วยระบายความร้อนได้นะ อาจจะต้องเลอะหน่อย ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรนะครับ ปิดเลยครับพี่ เดี๋ยวค่อยเช็ดเอาครับ ต้องดูด้วยนะพื้นเป็นกระเบื้องนะส่วนมาก โอเค เจ้าของมาดูน้ำจะเกลี้ยงเกาอย่างนี้นะพี่ มาดูความหมายเขาจะเป็นบางรุ่นจะเป็น110
ใช่มันมีแปลงมา
ครับ อันนี้ก็ ล้างแล้วนะครับแล้วก็ไอ้วัดโลวัดไฮนะครับมีทำอีกแล้วนะครับ น้ำยากลับมาที่30เองนะครับหายก็เหลือแค่นี้นะครับก็ปล่อยน้ำยาออกเดี๋ยวแวคคัมเติมน้ำยาใหม่นะครับ เพราะว่ามันตันเยอะนะครับไม่ใช่อะไร
ใช่
มันตันเยอะมากตันฝุ่นเยอะมากนะครับตอนนี้ก็ โล่งโล่งแล้วล่ะทั้งเนี่ย ทั้งข้างหน้าทั้งหลัง
คือเรากลัวที่สุดคืออะไรรู้ป่ะรั่วไง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะรั่วนี่โอ้โหต้องมาอะไรเหมือนกับแบบหาจุดรั่วหา
ใช่ แต่ตอนนี้ต้องนี่แหละ เพราะตอนนี้มันเหมือนมันระบายความร้อนไม่ได้พี่
เพราะเดี๋ยวนี้ช่างแอร์นะ
โอเค ปล่อยน้ำยาหมดแล้วนะครับก็ เสียงแบบข้ามเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวแวก
แว็กนี่ปกติเขาคือแว็กนี่หมายถึงว่าความหมายก็คือดูด
ดูดอากาศครับ
ให้มันอากาศออกมาทั้งหมด
ใช่ฝุ่นเฟินอะไร
แล้ว แล้วก็ test แบบรั่วไม่รั่วใช่ไหมมันสามารถ test ได้เลยนะ
มันถ้ามันซึมนิดๆไม่ได้พี่
อ๋อ
ครับแต่ส่วนมากจะนี่แหละแวคคัมเพื่อให้ ทำเหมือนทำระบบใหม่อะครับ ให้มันดีอะให้มันเย็น คือทำความเย็นได้เร็วอะครับ โอเคเดี๋ยว vacuum แป๊บนึงนะครับ
เมื่อ3 เดือนที่แล้วผมซื้อแอร์ใหม่
โอเคครับนี่ก็ vacuum แล้วนะครับ เปลี่ยนเกจ high เป็นเกจ low นะครับ โอเค เดี๋ยวต้องไล่อากาศทีนะ
มันไม่รั่วนะ มันไม่มีระบบรั่ว
ครับบางทีมันเป็นตามดมันจะยากอยู่พี่บางที ช่างส่วนมากก็ต้องเติมดูก่อน ว่ามันยังเย็นอยู่ไง
อ๋อ
โอเค เติมน้ำยานะครับ ไล่อากาศ โอเคปล่อยน้ำยาเข้าระบบนั้นจนกว่าจะหยุดไหลนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เติมน้ำยาไปนะครับ70 psi นะ เสร็จปั๊บ ดันไม่เกิน5 แอมป์นะ มี2แอมป์เลย ทำไมอยู่ที่2แอมป์เลย อ๋อกำลังโดดอยู่ ดูดช้า ตกใจนึกว่าไม่โดด โอเค ลงแล้วนะครับ 1.24 นะครับ ความร้อน ดูดช้าอยู่นะ ความร้อนยังไม่ถึง150นะ ต้องเติมน้ำยา ตู้มันใหญ่นะฮะ ต้องเติมใหญ่หน่อย ลองดูนะความร้อนไม่ขึ้นนะ งานเข้านะ ไม่ได้ต้องรื้อดูช่องฟิตแล้วครับ ต้องแกะรัดน้ำร้อน ผิดปกติแล้ว โอเคครับสุดท้ายก็ต้องรื้อดูนะครับมันจะมีติดน้ำแข็งอยู่หน่อยหนึ่งนะครับมีความชื้น แวคคัมไม่ลง ตัวอื่นไม่มีนะครับ มันจะเย็นเฉพาะมุมนี้แล้วมุมด้านล่างนะครับ ระวังนะ อุตส่าห์คิดว่ามันไม่มีน้ำแข็งแล้วนะยังมีน้ำแข็งค้างอยู่นะครับ ว่าตัว จับละลายน้ำแข็งก็จะอยู่ด้านบนนี่นะครับตัวนี้ โอเคครับสุดท้ายต้อง ไอ้แวคคัมเปลี่ยน strainer ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า หายคอยขึ้นนะครับอันนี้150แล้วนะครับ low ก็อยู่ที่0 กระแสแอมป์อยู่ที่ 1.20 นะครับ 1.24 นั่นแหละ ตัวนี้แกะอันนี้อยู่ ต้องเปลี่ยน strainer ใหม่ ปัญหามัน ดันไม่ขึ้นนะครับ มาดูน้ำแข็ง ด้านในฮะยังไม่ได้ครอบฝานะครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นนะฮะด้านล่าง กำลังไล่ขึ้นเรื่อยๆอยู่ เดี๋ยว นี่นะกำลังไล่ขึ้นนะครับ ใช้เวลาอยู่เดี๋ยวต้องเอาฝามาปิดก่อน ทีนี้วัดอุณหภูมิมันจะไม่รู้เรื่องนะครับ โอเค โอเค คอมก็ร้อน นี่ก็ 1.20 ตัวนี้ strainer dryer ไม่ร้อนมากนะ ตัวนี้มีพัดลมเป่าพอดี เป็น160อันนี้อยู่ที่0พอดีนะ ถ้ามองเป็นลบก็ลบนี่ โอเครอดูความ